วิ
ก็คือที่ซิมกดผิดไปไง
โอ้สวัสดีค่ะอาจารย์ <laughs> สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอะพ่อ
คลิปที่2นะคะ
พ่อผิดอะไร
จะมา
มันทำจริงๆเหรอ
ออกแบบวงจรนับ asynchronous counter แบบการนับ 0 1 3 2 4 6 5 7 ค่ะ โดยจะทำการ
มันมั่ว
สอนและแสดงวิธีทำตั้งแต่ขั้นตอนที่1ถึง7นะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่1ค่ะ การวิเคราะห์โจทย์ก็คือการนับ ไล่จาก 0 1 3 2 4 6 5 7 โดยเลขฐาน2นะคะ ของ 0 ก็คือ 0 0 0 เลข 1 ก็คือ 0 0 1 ค่ะ เลข 3 คือ 0 1 1 เลข 2 คือ 0 1 0 เลข 4 คือ 1 0 0 เลข 6 คือ 1 1 0 เลข 5 คือ 1 0 1 เลข 7 ก็คือ 1 1 1 นะคะ จะมีทั้งหมด 8 ตัว โดย ใช้2กำลัง3ค่ะ จำนวนนับ 8 นะคะ จะใช้ JK flip flop ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ state diagram ค่ะ จะเป็น จาก วิธีที่1นะคะนำมาเขียนเป็นแบบการนับแบบตามเข็มนาฬิกาค่ะ ก็จะได้ตามนี้ค่ะ
ดึงมาเกินเหรอ
0 ก็คือ 0 0 0 1 ก็คือ 0 0 1 ตามเลขฐาน 10 นะคะ แบบบนขวาค่ะ ต่อไปคือ ขั้นตอนที่3ค่ะ คือการสร้างสถานะถัดไปค่ะ อย่างตัวอย่างเช่น
วิดีโอได้ไปได้ยัง
สถานะเลข0นะคะ
ไม่ได้บินเลย
ก็คือ 0 0 0 ต่อจากเลข 0 ก็คือ
ตอนแรกบอกไม่บินก่อนไง
0 0 1 ค่ะ แล้วก็ ยกบรรทัดนี้นะคะ
เนี่ย
ตัวนี้ก็คือเลข 1 0 0 1 จาก 0 กับ 1 ก็คือ 3 นะคะ ก็จะเป็น 0 1 1 0 1 1 ก็คือ 3 ต่อไปก็คือ 0 1 0 ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่4 คือ
อันนี้อะไร
การสร้างตารางกระตุ้นค่ะ
อาชีพของ
ตัวอย่างนะคะ
บินมาจ้างด้วย
Q2 คือ 0 สถานะถัดไป Q2 ก็คือ 0 J2 และ
ป้ายชื่อหนูเลยนะมี
K2 ก็จะได้ 0 don't care ค่ะ อีกบรรทัดหนึ่งนะคะ Q2 คือ 0 Q ดูตรงนี้นะคะ 0 0 ก็ได้ 0 don't care ค่ะ เมื่อมาถึงบรรทัดนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ Q2 คือ 0 Q2 ของสถานะถัดไปคือ 1 ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคือ 0 1 ก็จะได้ 1 don't care ค่ะ บรรทัดนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ Q2 นะคะ 1 กับ 1 บรรทัดนี้ก็จะเปลี่ยนค่ะ เป็น don't care แล้วก็ 0 ค่ะ
อะไรอะ
เราสนอนเลย
ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 คือ การนำมาสร้างใน
เอ้ยจะมาเริ่มเข้า
ตาราง K-map หรือ Karnaugh map นะคะ คือการลดรูปค่ะ ก็จะมีตารางของ
ชิ้นย่อไง
อืมที
Q0 ตารางของ J2 J1 J0 K2 K1 แล้วก็ K0 ค่ะ แล้วใช้การวงเพื่อลดรูปนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 6 ค่ะ คือการเขียนนิพจน์หรือ Logic Flip Flop นะคะ จะได้ตามนี้ค่ะ เมื่อ การเขียนนิพจน์นี่คือ นำมาจากตาราง K-map นี้นะคะ เมื่อวงเสร็จแล้วค่ะ คือบรรทัดนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ J2 จะได้ Q1 Q0
เมื่อกี้พิมพ์ว่าอะไรวะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมา สร้างใน Multisim กันนะคะ
ไม่ทำเลยป้ายชื่อมันเป็น ไม่ ไม่ทำแล้วนะ
ขั้นตอนแรกค่ะ คือเอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาวางก่อน
โทรศัพท์จอ
เข้าไปที่ฟังก์ชัน generator นะคะ ใช้ตัว clock สัญญาณนาฬิกา1ตัว แล้วก็ กาวค่ะ ลดแรงค่ะ ก็ VCC 5 โวลต์นะคะ เอาใหม่
พิมพ์ต่อ
1ตัวค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ใช้ตัว
ว่า
74LS76 นะคะ เข้าไปที่ TTL ค่ะ 74LS76 ค่ะ
อันไหนวะ ไม่ใช้
1ตัว เราจะใช้ 74LS76 ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ
มันดัง ไม่ใช่แล้วไหมข้างหลังมันเป็นแบบสีดำ
ต่อไปก็
อ่าไม่ได้กดนะ
74 LS 22266นะคะ
ไม่ทำเป็นไร
ไม่
74 LS
ไม่ใช่เป็นรูปสรุป อะไรอ่ะ
266
มันเป็นสีใส
โอ้ยไม่
1ตัวค่ะ
เอาไป เรื่อง อ่ะ อะไร เรียน
และ 74 LS
อืม
32 2ตัวค่ะ
ไม่อะไรไม่ใส่
นั่นสิ สีขาว
32ใช้ทั้งหมด2ตัวนะคะขออนุญาตวางไว้ตรง นี้นะคะ
เฮ้ยมันเหลืออะไรบ้างมันทำอะไรก่อนได้บ้าง
เอาใหม่74 LS 32
มันมีอะไรที่มันจะทำได้ก่อน
แล้วก็ 74 LS 08ค่ะ2ตัว
ทำไมเวลาค้นหาไอดีไม่ค่อยจะเจอ คนทำไมมันมีก็อยู่แล้วไม่เจอ
รู้ชื่ออะไร รู้ชื่ออะไรวะ
เราไม่ใช่ไหม
แล้วต่อไปก็คือหลอดไฟค่ะ3ตัว
ไม่รู้ ก็ต้องมีได้บ้าง เออไม่ต้องมีแค่นี้ เอาไป
หายเขียนไงอะ
หาย ขออายอ
ใช้3อันนะคะ
ขอพึ่งไง
หาย
เนาะ
เนี่ย
หายลากลากว่ารอลิงสระอาสำรอง
ถ้าต่อไปก็จะมาเริ่มต่อเลยนะคะ โดยเริ่มจาก
ไป
ต่อ กาวก่อนค่ะ จากตัว นี้นะคะลบเข้ามาที่กาว บวกไปที่ VCC 5 โวลต์ค่ะ
ได้ขนมหนึ่งชุด กินไปเลย ไอ้ปุ้นไม่อัด อะไร
แล้วก็ ต่อไฟ 5 โวลต์นะคะ เข้ากับ
วันนี้บีไม่มีสิทธิ์
ขานี้ค่ะ
จะมาพูดว่า
ของ IC
เดี๋ยวบีกลับบ้านไปทำนะวิดีโอ ส่งก่อนเที่ยง ตอนแรกกูกะว่าพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ไม่ต้องทำ
ของทุกตัวค่ะ
แต่มาดูเวลาเว้ยตอนนี้เที่ยงเที่ยง สวยๆแล้วสิ มีทำสวย
ยังไม่ทำเลย เหนื่อยอยู่
ทำอะไร
แล้วก็ต่อ ขออนุญาตดึงตรงนี้นะคะ
โอ้ย
ต่อขาเคลียร์เข้าร่วมกันค่ะ
นี้
แล้ว นำขาเคลียร์ ด้านล่างนะคะ CLR ของ 74LS76 ค่ะ ต่อเข้าร่วมกับ VCC 5 โวลต์ค่ะ
มีทำไงตัวสัว
ต่อไปก็จะมาดูที่ตัว 74LS 266 นะคะ
บีลากไฟล์ที่ตัดต่อเอา
ขา A ของ 74LS
MP4 MOV
66
ในโฟลเดอร์3เดี๋ยวบีลองทำคลิปนี้แล้วบี render ออกมาภาพชัดเหมือนเดิม เพราะว่าเครื่องเนี้ย เอา MP4 ใส่ภาพ render ออกมาภาพมันแข็งอ่ะแต่ถ้าภาพมันแตก ถ้าสมมติ MP4 มันแตกก็ลอง render มาเป็น MOV
ขา A ของ 74LS66 นะคะ จะต่อเข้าที่ Output ของ 74LS76 ตัวที่ 2 ค่ะ และขา B ของ
เดี๋ยวบีเห็นหน้า
74LS266 นะคะ จะต่อเข้าที่ Output ของ 74LS76 ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่ 3
ดีโปรไฟล์ทีวี
ค่ะต่อไปมาดูตัวนี้นะคะ 74LS32 ค่ะ
มันทำพลาดเลย
ขา A ของ 74LS32 ตัวแรกนะคะจะต่อเข้าร่วมกับ
ก็เปิดไม่ได้เพราะ เราต้องปิดไง
ขา B ค่ะ
เขาต้องเซ็ตไว้
ของ 6266 ตัวแรก
อะไรวะ
เอาพุตของ 32 จะต่อเข้ากับ
แต่แบบไม่มี
ขา J นะคะ ของ 74LS76 ค่ะ และเอาพุตของ 32 ตัวที่ 2 จะต่อเข้ากับ
มันไม่
ขา K ค่ะ
มันไม่มีเครื่องไปเรื่อย
อืม
มันไม่มีไปเรื่อย
มี ลงมามี ได้
ก็เลยไปออกจากละ
เอามาใส่เนี่ย
ของผมไม่ลงไปแล้ว มัน
พอตรงนี้ผิด
ที่คุณจะเอาใส่
ขออนุญาตลบออกนะ ขาบวก ของสัญญาณคล็อกค่ะ ต่อเข้ากับ ขาคล็อกของ 74LS76 ตัวแรกค่ะ
ตอนแรกกะว่าจะใส่ตัวนี้ก่อน
เอาพุตของ 266นะคะเข้ากับขา
มี
J ของ 74LS76 ตัวแรกค่ะ
เลย
ซีนซีนยืมแป๊บนึงได้ป่ะ พี่แบบเดียวที่พ่อทำอะไร เพราะว่ามันไม่เก็ต
และขา A ของ 66
อืม
อันนี้คือ
คืออะไร
จะต่อเข้ากับ ตัวนี้ค่ะขา K
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่ามันเข้ามาไม่ได้ เอาเป็นตอนถามว่าสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะโอ้ยใช่ค่ะ
ต่อไปมาดูที่ 74LS08 กันนะคะ
แล้วเขาก็ คือตอบมาเขาเอารูป
output ตัวแรกค่ะ
ความ
ขออนุญาตเลื่อน
อาจจะมี Photoshop เป็นภาพนิ่ง แล้วก็
output ของตัวแรกของ 08 จะไปต่อเข้ากับ
ว่า เพลงมา
อันนี้ไม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ขา J ของ 76 ตัวสุดท้ายค่ะ
ตกใจนึกว่าตรงนี้
นี่
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ
นี่ตัดให้หน่อยปะ
ทำงานร่วมกัน
อ๋อซีนต้องทำก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปตัด
74LS08
งั้นซินจะเอาไม้แผ่นล่างให้หนึ่งอันทีนี้ต้องเอาไปใส่ชื่อว่าชื่ออะไรคะแล้วก็ภาษาไทย
ตัวแรกนะคะ ขา A
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นั้น ได้ไหมไอ้ที่มันใช้ไม่ได้
ตัวที่2ค่ะ ขา A ของตัวที่2จะต่อ เข้ากับ output ของ76ตัวที่2 ค่ะ
ไหนดูใหม่ดูใหม่กูจะบอกว่ามันพูดได้ไหม
และ08ตัวที่2ขา B นะคะ
มันหมด
จะต่อเข้าร่วมกับ74 LS 32ขา B ค่ะ
เมื่อกี้เอฟเฟกต์มันสีนั้นนะ
อืม
เอฟเฟกต์สีนั้นมันมาอีกแล้วอ่ะ
กูเอาเรือมาใส่
ขา A ของ 08ตัวแรกนะคะ
อันนี้
อืม
คือเรื่องที่แล้ว
จะทำงานร่วมกับ
นานไปพอ
ขา J ของตัวนี้ค่ะ
นั่นสิ มันพูดมา
ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดแต่แมนรถไฟวิ่งผ่านตอนรถไฟไม่มาจอดเอาแค่รถไฟจอด แล้วก็หนึ่ง
และขา B ของ08นะคะ
มันไม่มาอยู่
ต่อเข้ากับ
แต่ถ้ามันตัด
ตัวนี้ค่ะ
ออกเลยก็ได้
ตัดรถไฟออกไม่กูก็อยากตัดแต่
มันจะตัดอันนี้ด้วย
กูรู้สึกว่าตัดรถไฟอ่ะมันก็ยังนานอยู่ดีอ่ะ
ไหนไหน
Output ของ76ตัวแรกค่ะ ต่อเข้าร่วมกับ
เอาแค่
เฮ้ยมันจะมี มันไม่ ติดอันนี้ไหมคนเดินออก ก็เป็นสี ไม่ ไม่ใช่ไม่แสงแดง
08ตัวที่2
แล้วให้มันตรงที่มันเขียนมา
จำเข้าร่วมกันค่ะ ต่อไปเหลือขา
อันนี้เอา
งานแบบนานมากเลย
ต่อไปต่อไฟนะคะ
ยังเอามีที่โรงเรียนมอไซค์ ที่ทำเองแล้วมันไม่รู้ว่าตัดยังไง
เริ่มจากตัวนี้ค่ะ หลอดขวาสุด
ทำไมทำ เซฟโปรเจกต์ไว้ในนี้
จะต่อเข้าร่วมกับ output ของตัวนี้ค่ะ
จุดตอนนี้
ไม่มีขนาดนั้นแค่สาธิตแป๊บเดียว
ดวงที่ 2 จะต่อร่วมกับขา A ของ 266 ค่ะ และหลอดที่ 3 นะคะ จะต่อร่วมกับขา B ค่ะ
ต้องแบบนี้ดีกว่า
ขา clock ของ IC 74LS66
นั่นสิ
ต่อเข้ากับสัญญาณ clock นี่ค่ะ เชื่อมกับตัวแรกค่ะ
ทำไมมัน แต่ผิด มันผิด มึงชอบทำทุกอย่างเลย มึงแบบ กู มึงก็จับ กูปิดแค่ ชิบหายกู
ค่ะเสร็จแล้วก็ ทดลองรันนะคะ
มึงไม่พูดบอกเลย
กดที่สัญญาณ clock ค่ะ Frequency ใส่เป็น 8 นะคะ
จริงๆแล้ว
กด clock หนึ่งครั้งค่ะ
เชี่ย
ค่ะเสร็จแล้วก็กดทดลองนะคะ รันดู
เออ
โทษนะเดี๋ยวขออนุญาต 74LS 32 ตัวที่ 2 ตัวนี้ต่อ ขา A จะต่อเข้าร่วมกับ output ของขา K ค่ะ ขา B ต่อ
พูดถึงหน้าตาเลย ทำงาน
เข้ากับ B ของตัวแรกค่ะ ทดลองรันใหม่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ